จะนำดอกอัญชันมาต้มเป็นน้ำชาดื่ม ใส่ประมาณครั้งละ 8 หรือ 10 ดอก หรือแล้วแต่ถ้าเรามีเยอะก็ใส่ เยอะได้นะครับ แต่ผมจะใส่ประมาณ 10 ดอกนะครับ จะเอามาต้มเป็นน้ำชาดื่มวันนี้ ผม10 ดอกพอดีครับ ผมจะใส่10 ดอกนะครับ ถ้าใครมีเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ แต่ผมจะใส่แค่นี้ก็สีสันก็สวยงามแล้วครับ ดอกอัญชัน ไป search ดูใน Google นะครับ บำรุงร่างกายได้หลายอย่าง แต่ผมจะ มาต้มเป็นน้ำชา บำรุงสายตา ตาฝ้าฟาง ตามืดตามัวนี่ครับ หรือสรรพคุณด้านเอาไป บด แล้วทาคิ้วทาผม ผมจะโด่งดำเงางามนะครับ แต่วันนี้ผม จะมาต้ม ทำเป็นน้ำชาดื่ม น้ำชา ดอกอัญชัน คุณสมบัติ ดอกอัญชันมีสรรพคุณด้านยา บำรุงสายตา หรือจะเอามาขยี้ปนกับน้ำ ทาคิ้วทำให้คิ้วดก บำรุงเส้นผม วันนี้ผมก็จะนำดอกอัญชัน มา ต้ม ทำเป็นน้ำชาดื่มนะครับ สรรพคุณด้าน ยาของดอกอัญชัน บำรุงสายตา บำรุงร่างกายหลายอย่างครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำเป็นน้ำชาดื่ม คุณสมบัติของดอกอัญชัน มีประโยชน์มากมาย ดอกอัญชัน ปลูกง่าย ปลูกตามรั้วบ้าน จะเป็นเถาวัลย์ เลื้อยตามรั้วบ้าน ปลูกง่ายและมีประโยชน์สรรพคุณด้านยานะครับ ดอกอัญชัน จะทำเป็น ขนมอัญชัน ข้าวเหนียวอัญชันสีสันจะสวยงามครับ บางคนก็ทำ ต้มเอาน้ำอัญชันใส่กับข้าวเหนียวทำขนม จะทำให้สีสวย สรรพคุณหลายอย่างครับ เข้าไป search ดูใน Google จะรู้ว่าสรรพคุณ ดอกอัญชัน มีสรรพคุณด้านยาบำรุงร่างกายบำรุงเส้นผม วันนี้ผมจะมาทำเป็นน้ำชาดื่มนะครับบำรุงสายตา ตาต้อกระจกตาลม ตาเป็นต้อลมต้อกระจก จะทำให้ ตาใส มองเห็นชัดนะครับ อันนี้ผมก็ดูจาก Google มานะครับผมก็จะ ทำเป็นน้ำชาดื่มเพื่อบำรุงสายตานะครับ ทำให้ตาฝ้าฟาง มองเห็นชัดขึ้นนะครับ ดอกอัญชัน มีคุณสมบัติหลายอย่าง พอเราต้มน้ำเดือดแล้ว น้ำดอกอัญชัน ก็จะสีสันสวยงาม อันนี้ต้มเป็นน้ำชาดื่มนะครับ บำรุงสายตา ตาฝ้าฟางตามืดตามัวจะทำให้ ตาใส สรรพคุณของดอกอัญชัน บำรุงสายตานะครับ ต้มเดือดแล้วสีสันของดอกอัญชัน ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือชาอัญชัน กินเช้า กินเย็น ชาอัญชัน สรรพคุณด้านบำรุงสายตา สมุนไพรพื้นบ้านปลูกง่ายตามรั้วบ้าน มีประโยชน์มากมายครับดอกอัญชัน